โอเคครับ วันนี้นะฮะ เรามากันอยู่ที่ที่ไหน กรุงเทพ <laughs> ตอบคนละที่เลยนะ วันนี้เรามาดูนี่ งาน exhibition ของ Titanic นะฮะ พาไปดูข้างในว่าเป็นยังไง titanic นะ นี่คือ Titanic นะครับ Unsinkable Ship เรือที่มี เอ่อทฤษฎีสมคบคิดมากมายนะครับ เดี๋ยวไปดูข้างในกันว่าจะเป็นยังไง เปิดได้
เปิดได้ปะเปิดได้ได้ปะ
เปิดได้
From the time she struck the iceberg to the time she sank beneath the surface of the ocean, only two hours and forty minutes had elapsed. More than fifteen hundred people lost their lives that night. But the events of that dark, moonless night have exerted a pull on our imaginations unlike any other. For over a hundred years, we have been both fascinated and haunted by the story. And remember this incredible journey filled with hopes and dreams of the passengers and crew, and the disaster that touched our lives forever. She is the most famous ship in history. This is the story of the designers and builders who created her. This is the story of the passengers and crew. This is the story of Titanic.
คือ หนึ่งเก้าศูนย์สี่ คือปีที่บริษัท White Star Line ได้กำเนิดขึ้นนะครับผม และในเครือของ เรือไททานิคเนี่ยจะมีเรือโอลิมปิก ไททานิคกิแกนติกนะครับผมที่เป็นเรือดังๆในตอนนั้น นะครับผมแล้วอาจจะมี เรื่องราวเกี่ยวกับเรือโอลิมปิกกับไททานิคที่เขาว่าเป็นเรือย้อมแมวเดี๋ยวเราไปดูกันว่า มันจะมีอันนี้ที่อยู่ใน exhibition นี้หรือเปล่านะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกัน โอเคโซนนี้จะเป็นข่าวและ เรียกว่าอะไรโฆษณาของเรือไททานิคกับเรือโอลิมปิกในสมัยนั้นนะครับผมเพราะว่า เรือในสมัยนั้นเนี่ยมันบูมมากเป็นช่วงที่ทุกคนต้องใช้เรือในการสัญจร ข้ามประเทศและ ยุโรปเนี่ยกำลังอยากจะไปอเมริกานะครับผมก็เลยต้องนั่งเรือข้ามกันไปแล้วแต่ละบริษัทของเรือเนี่ยก็จะแบบแข่งกันว่า เรือชั้นดีอย่างงู้นเรือชั้นดีอย่างนี้เรือชั้นเป็นอย่างงู้นเรือชั้นเป็นอย่างนี้จนทำให้ไททานิคเนี่ยกำเนิดขึ้นเพราะว่าเรือไททานิคจะเป็นเรือที่ ไม่สามารถจมได้และเป็นเรือที่หรูหรา แล่นเร็วที่สุดในน่านน้ำนะครับผม รูปเรือไททานิค advertising นะตอนนั้นนะ ก็จะมี รูปของกัปตัน เป็นรูปแก้วนะครับผม คือรูปเรือนะ เรือนะตอนนั้น นี่เขาก็จะบอกว่า ข้างในเนี่ย มันแบ่งห้องอันนี้คือห้องน่าจะเป็น ห้องผู้โดยสารชั้นสามนะครับผมที่จะเป็นห้องที่อยู่ใต้ ใต้เรือหน่อยนะ แล้วก็แบบจะเป็นชั้นราคาที่ถูกหน่อยขึ้นมาหน่อยก็อาจจะเป็น ข้างล่างเนี่ยก็จะเป็น ที่เก็บ อาหารเก็บ supply ต่างๆก็จะเป็นห้องของพนักงานที่อยู่ฝั่งนี้ นะฮะข้างล่างเรือ นี่คือห้อง ที่เขา นี่คือห้องที่เขาจะกัน ถ้าสมมติว่าเกิดมีน้ำเข้าเรือเนี่ย ห้องแบบเนี้ย เป็นห้องที่กันน้ำไม่ให้เข้าไปในเรือ พอมีน้ำเข้าห้องนี้ ประตูก็จะปิด น้ำเข้าห้องนี้ประตูก็จะปิด ไททานิคสามารถรับได้ทั้งหมดสี่ห้องนะครับแล้วเรือมันจมมันถึงแบบยังต่อได้ แต่ณวันนั้นน่ะมันเกินกว่าสี่ห้องมันถึงจมนะครับ นี่คือแผนผังของไททานิคนะครับผมเป็นพิมพ์เขียว บูปรินท์สมัยนู้นนะฮะ ดูดิ คือเขาสร้างแบบ ตั้งใจสร้างนะเว้ยเขาไม่ได้แบบ รีบอะไรขนาดนั้นนะ นี่คือโทมัสแอนดรูนะครับผมเป็นสถาปนิกที่เขียน บูปรินท์ของเรือไททานิคณช่วงนั้น แล้วเขาขึ้นไปตายบนเรือด้วยเหรอพ่อ
เขายืนสูบบุหรี่ก่อนที่ไททานิคจะจม
หรอเขาอยู่บนเรือด้วยใช่ไหม
เพื่อรอให้ไททานิคจม
อืม คือสมัยที่เขียนบูปรินท์กัน
มีคนเห็นครั้งสุดท้ายว่าเขายืนอยู่
อ่ะฮะ
เขายืนอยู่บนเรือไททานิค
แล้ว
ยืนสูบบุหรี่เพื่อดูว่าไททานิคจมไปกับเขา
อืม นี่คือไซส์เรียกอะไรโซ่ของอันนี้เหรอ โซ่สมอเหรอ
โซ่สมอเรือ
มันใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย
ที่จำลองมาแต่ว่าก็ใหญ่ประมาณนี้
เทียบดิเทียบเทียบกับ มือ <laughs> เดี๋ยวไปดูนี่ไททานิคอยู่ตรงนี้นะ นี่คือรูป รูป นี่คือรูป ช่วงระหว่างสร้างนะครับ เราก็เก็บให้ดูหมด เก็บมาให้ดูหมด ช่วงที่ทำช่วงที่สร้างขึ้น มันคือช่วงที่เทคโนโลยีทุกอย่าง เอามาใส่กับเรือลำนี้ทั้งหมดเลยนะ ทั้งความหรูหรา เทคโนโลยีในการแล่นเรือทุกสิ่งทุกอย่างเขาเอามาใช้กับเรือลำนี้ เพื่อที่จะชนะ คู่แข่ง ทางการค้าของของบริษัท White Star Line นะครับ นี่คือหนังสือ Olympic and Titanic นะครับผม เป็นหนังสือเดินเรือเรียกอะไร ของบริษัท White Star Line นะครับผม แต่ มันก็มี ทฤษฎีสมคบคิดขึ้นมานะว่าจริงๆแล้วอ่ะไททานิคไม่เคยจม แต่เรือที่จมอ่ะคือเรือโอลิมปิก เข้าใจปะ เหมือนเขาย้อมแมวมา คือจริงๆแล้วอ่ะ อันนี้คือไททานิคใช่ไหม แต่ว่าเรือรุ่นพี่ของมันอ่ะคือโอลิมปิกซึ่งโอลิมปิกอ่ะเล็กกว่าไททานิคประมาณสามนิ้ว นะครับผมแล้วช่วงนั้นอ่ะ ก่อนที่ไททานิคไททานิคจะสร้างอ่ะโอลิมปิกมันเกิดอุบัติเหตุ ไปชนมาทางด้านหน้าเรือ แล้วก็ชนมาตรงเนี้ยเป็นรูโหว่เลยสำหรับเรือโอลิมปิกนะ แล้วเขาก็ คิดกันว่า เขาคงเอาเรือโอลิมปิกอ่ะมาย้อมแมวเติมนู่นเติมนี่เติมนู่นเติมนี่จนกลายมาเป็นเรือไททานิคแล้วก็แล่นออกไป เพื่อที่จะ ประหยัดงบแล้วก็ได้เงินประกันถ้าเรือล่มอะไรอย่างเงี้ยนะประมาณนั้นนะผมก็ไม่แน่ใจ แต่เขาก็เป็นทฤษฎีว่าแบบจริงมันเคยจมจริงๆมันคือไททานิคหรือเป็นโอลิมปิกกันแน่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ยังเถียงกันอยู่นะทุกวันนี้นะฮะ titanic นะ เป็นเรือที่ สวยนะสวยมาก นะครับดูจากมุมล่าง ปึ๊บก็ให้ปึ๊บก็ปึ๊บก็ให้ titanic และประเด็นสำคัญคือนี่ นี่คือเรือชูชีพ เขาว่ากันว่าในคืนนั้นน่ะที่เรือไททานิคออกไปอ่ะ เขาเรียกว่า ผู้โดยสาร let's say ผู้โดยสารประมาณ สองพัน คน สองพัน คนแต่ว่าเรือชูชีพเนี่ยเรามีไม่เพียงพอ เราสามารถ เขาสามารถรับ เรือรับคนขึ้นเรือชูชีพเนี่ยถ้าเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นเนี่ยได้แค่พันคนเท่านั้นซึ่งมันคือครึ่งต่อครึ่งต่อครึ่งเลยนะครับ และสาเหตุที่เขาไม่เอาเรือขึ้นไปให้พอกับคน ผู้โดยสารเนี่ยเพราะว่าเขาคิดว่าไททานิคเนี่ยมันคือเรือ unsinkable มันไม่สามารถจมได้แล้วเราจะเอาเรือชูชีพไปทำไมเยอะๆมันไม่เป็นผลดีต่อการโฆษณา เขาก็เลยเอาออกเอาเรือไปแค่นี้พอ จบแล้ว นั่นก็คืออีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ ผู้รอดชีวิตมันน้อยมากนะครับผม นาฬิกา ในยุคสมัยนั้นนะครับที่ นาฬิกาเนี้ยเป็นเขาบอกว่าเป็นนาฬิกาของพนักงานที่เคยทำงานบนเรือแล้วเอ่อเกษียณออกมานะครับผม รูปของทีมงานขับเรือนะครับ อันนี้คือกัปตัน อี เจ นะฮะ ก็คือกัปตัน เอ็ดเวิร์ด เจมส์สมิธนะครับผมนี่คือคนที่ขับเรือในวันนั้นเที่ยวสุดท้ายของ ไททานิคนะครับผม นี่คือใบ โฆษณาสมัยนู้นนะผมคิดว่ามันคือเขียนว่า มันคือ เรือเรือที่ใช้ ไอน้ำที่ใหญ่ที่สุดในโลก จาก Star White Star Line นะครับผมก็คือไททานิคไททานิคนั่นเอง ข้างหน้าคืออะไรนะแม่ ห้องพักแล้วเหรอ เฮ้ยเราเช่าห้องพักในเรือไททานิค <laughs> นี่คือหมวก หมวกลูกเรือ ของลูกเรือในยุคนั้นนะครับผม นะฮะ กระดุมเสื้อลูกเรือก็คือนี่ลูกเรือแบบนี้ จะแต่งตัวแบบนี้ โอ้โหนี่คือตั๋วสมัยนู้นนะนี่แต่นี่คือตั๋วของเรือโอลิมปิกนะครับผม เป็นตั๋วในการขึ้น โอ้โหขลังอ่ะเก็บมาถึงทุกวันนี้ได้ไงวะ นี่คือแบบว่าเป็นเหมือน ทรี ดี นะครับของเรือ นี่ นะฮะ เล็กกว่านะ เล็กกว่าเรือสมัยนี้เยอะ แต่สมัยนั้นมันคือเรือที่ใหญ่มากแล้วแบบ มัน unsinkable มากๆนะครับผม จากการคำนวณของเจ้าของบริษัทแล้วก็สถาปนิกนะ ก็ เรียกว่าสิ่งของที่ใช้ในการตกแต่งณสมัยนั้นนะครับผม กระเบื้องลายแบบนี้ ไม้แกะสลักเป็นแบบนี้ นี่คือแบบพวกเครื่องเงินที่อยู่รอบๆเรือก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม เครื่องชาม ในสมัยนั้นเนี่ยถ้วยซุปนะฮะสเต็กอะไรก็เสิร์ฟในนี้แหละ
ครัวนะ
ใช่ไหมเครื่องที่เสิร์ฟตอนโต๊ะอาหาร
ไม่ใช่ใช่เหรอทัพพีใหญ่ขนาดนั้น
ก็พวกเนี่ยพวก ก็พวกซอสช้อนไอซอส
ใส่นมใส่
โหลซอสอะไรอย่างเงี้ยเออ
ช้อนส้อม
แบบอาหารใหญ่ๆจานใหญ่ๆไก่สลัดเป็ดอะไรเงี้ยก็ตักเอา
นี่นี่นี่ชุดกาแฟ
ขนมปัง น้ำของ First Class ดูดิเป็นขวดแก้วมีเหล็กล้อมสวยๆ Bar and Lounge
เรดี้
à la carte restaurant ก็มี
คนนี้ไม่ใช่เหรอ
Casual Dining Option ของ souvenir สมัยนู้น แม่ดู
First class
เมื่อกี้คือเรามี first class แล้วใช่ไหมมี second class แล้ว อันนี้คือ third class ก็คือลูกลูกลูกเรือชั้นสาม
จ้ะ
ซึ่งลูกเรือชั้นสามเนี่ย ก็จะมีของกิน นี่คือเมนูของลูกเรือชั้นสามก็จะประมาณนี้นะครับ คือ
ชั้นสอง
อาหารนี่คือห้องอาหารของลูกเรือชั้นสองและนี่คือเมนูของลูกเรือชั้นสอง ก็จะหรู และดีขึ้นมาหน่อยนะฮะ อาหาร First Class นะครับผม ก็จะเป็น full course ตลอดทั้งวันนะครับ มีเครื่องดื่ม มีอะไรเพิ่มให้ ยายถามว่าอันนี้ชามนี้เขาไม่ใส่อะไร อ่านไปอ่านมา ไม่ใช่นะครับ มันคือ
คิดว่า
lamp โคมไฟ
คิดว่าชามใส่
สลัด
เค้ก
ชามสวยจ้ะนี่คือ เก้าอี้ของเรือโอลิมปิกนะ ไม่ใช่เรือไททานิกนี่คือ เก้าอี้จริงๆบนเรือ แต่เป็นเรือโอลิมปิกไม่ใช่เรือไททานิกเป็นเรือพี่น้องกันเขาก็มีประมาณนี้ใกล้ๆกันเก้าอี้กินข้าว หนังแบบนี่คือหนังแท้ป่ะไหม
อืม หนังแท้
กี่ปีอ่ะไหนนึกไป
หนัง
Where you go I go
อืม
คุณไปไหนฉันไปด้วย
อ่า นี่คือคำพูดของสามีภรรยา
ของของของผู้หญิงคนนี้
ภรรยา
ของผู้หญิงคนนี้
อืม
คือเขาได้ขึ้นเรือ
ชูชีพ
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 แต่เขาไม่ไป
แต่เขาหันหลังกลับมาถามหาคือว่า ตามสัญญาเดิม คือตัวนี้ Where you go I go คุณไม่ได้ด้วยเขาเลยขึ้นจากเรือ
ใช่เขาขึ้นจากเรือชู
มาตาย มาตายคู่กับสามีเขา
คือสามีเขาขึ้นเรือชูชีพไม่ได้
ใช่เขาก็เขาให้แต่ให้แต่ผู้หญิงลง
แฟนเขาแฟนเขาขึ้นได้คนเดียวอ่า เขาก็เลยไม่ยอมขึ้น แล้วก็อยู่กับสามีที่เรือไททานิค
ตอนเรือจมมา
จนเรือจม
ไม่ยอมทิ้งแม่
พ่อไม่ยอมทิ้งแม่เหรอ
ถึงพ่อแม่จะด่าว่าไหนพ่อก็ไม่ไม่ทิ้งแม่
แต่ถ้าแม่ขึ้นแต่ถ้าแม่
ไม่จริงแต่ถ้าแม่ขึ้นทิ้งกูแน่
แต่ถ้าแม่ขึ้นชูชีพไปแล้วอะ
ทิ้งกูแน่
แม่ก็บอก bye bye นะจ๊ะ
แยกกัน
เบนจามิน
คนนี้คือ กักเจนฮัม
อายุสี่สิบหก
ใช่เขาคือคนที่พูดบนเรือว่า ไม่ควรทิ้งผู้หญิงไว้บนเรือไททานิคเขาเลยเป็นคนที่ เอ่อให้ผู้หญิงเนี่ยขึ้นเรือชูชีพไปก่อน
มันเรื่องอาหารหรือ
นี่คือ
จาขอบ จาขอบ
บันได ในหนังนะครับที่ ที่เขาเดิน เรียกว่าอะไรนะ แจ็คกับโรสเขาเดินลงมา คือ จำลองโถงนั้นมาเลย เหมือนในหนังไหม เหมือนในหนังสมัยที่แม่ดูไหม
เหมือนเนี่ย
อืม โคตรได้ feel คืออันนี้แจ็คกับโรสเขาเขานัดกันว่ามาเจอที่นาฬิกา ซึ่งมันก็คือนาฬิกานี้
ก็โรสเขาเดินลงมาแล้วแจ็คเขาอ่ยู่ข้างล่าง
นี่ ใช ใช่เดินโรสเดินลงมามาเดินแล้วเจอที่นาฬิกาเรือนนั้น แล้วแจ็คก็จะยืนรออยู่ข้างล่างเลย แล้วก็ไปกินข้าวกัน แต่เขาบอกว่าชั้นสองก็เขาก็บอกว่ารู้สึกเหมือนอยู่ first class แล้วนะ เพราะว่าแบบมันหรูมากอะแต่เขาเขาเขาเคยมีคนพูดว่าแบบ สมมติเป็น first class ใช่ไหม กินอาหารก็จะแบบ full course อะไรเงี้ยแต่ว่าเขาเรียกว่าอะไร third class อะชื่อเอ่อ ผู้โดยสารชั้นสามอะ เขาก็ชั้นสามเลยชั้นสามคือต่ำสุดหรืออะไรสักอย่างเนี่ย เพราะว่าชั้นสามก็คือกินดีมากแล้วอะกินดีมากกว่าทุกวันนี้แล้วอะ
นี่ห้องเราใช่ไหม เนี่ย
นี่นี่ third class โอ้โห third class คือนอนสี่คนเงี้ยเหรอ
นี่มัน ที่มันมาแล้วไอ้ตรงนี้ที่เขาเข้าอ่ะเนี่ย
ห้อง ห้อง
เรือ
เขาเรียกว่าอะไร steam ห้องไอน้ำห้องเครื่องห้องไอน้ำ ซึ่ง มันก็มีคน ไม่ใช่ไม่ใช่แบบพนักงานเนี่ยคนรู้กันอยู่แล้วว่า สิ่งผิดพลาดเนี่ยมันไม่ใช่เกิดเพราะไอ้ นักภูเขาน้ำแข็งอย่างเดียว มันเกิดตั้งแต่ออกเรือแล้วเพราะว่าออกเรือมาเนี่ยไอ้ถ่านหินอย่างเงี้ย แต่อยู่ข้างนอกนะถ่านหินที่เราจะสต็อกไว้ข้างนอกเนี่ย มันไหม้ ไฟมันไหม้ข้างนอกพอมันไหม้ปุ๊บอะ เขาก็แบบเอ้าไหนๆถ่านก็ไหม้แล้วก็เอาโยนถ่านเข้าไปเลยโยนถ่านเข้าไปโยนถ่านเข้าไป
ตักถ่านหิน ตักถ่านหินใส่นั่น
มันเลยทำให้เรือวิ่งเร็วมากนะช่วงนั้น
เอานั่นตักดิ
นี่ครับ อ๋อเขาทำเหมือนเรือกำลังวิ่งเลยนะมีดาวมีเรือมีเสียงน้ำเป็น exhibition ที่จัดใหญ่นะเนี่ย งาน ทำใหญ่นะเนี่ย ประตู
ไอ้วันนี้
Ice warning แล้วนี่ นี่นี่ Ice warning อ่ะวันที่สิบสี่ April ใช่ไหมแต่เรือจมวันที่สิบห้า April หนึ่งเก้าเก้าสอง นี่ไง warning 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 ช่วงที่เรือจะจมค่อยๆค่อยๆจมแล้ว พอเรือค่อยๆจมเนี่ยเพราะว่าภูเขาน้ำแข็งใช่ไหม แต่นี่ครับ อยู่บนเรือชูชีพกันแล้ว พ่อแม่ ชูชีพสมัยนี้ ภูเขาน้ำแข็ง เอามือจับดิข้างบนอ่ะช่อง แต่ในช่องอ่ะในช่องอ่ะ ช่องเขาจับได้จะเย็นเย็น เย็นไหม เอามือจับที่ข้างในเลยเออ
น้ำแข็ง
น้ำแข็งมา เอามาคือน้ำแข็งครับจุ่ม โอ้ยเย็น
น้ำแข็งจะไม่เย็นแต่จ้า
แต่เขาบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะ ถ้าถ้าเรือไททานิคไม่หักเลี้ยวอ่ะ ไม่หักเลี้ยวแล้วพุ่งชนภูเขาน้ำแข็งไปเลย เรือจะไม่จม เขาบอกว่าถ้า ถ้าเรือไททานิคอ่ะ พุ่งเข้าไปเลยตรงๆอ่ะโดยที่ไม่ต้องไม่ต้องหักเลี้ยวอ่ะ เรือจะไม่จม อ่ะมันมาตั้งแต่คืนวันที่สิบสี่ใช่ไหม แล้วพอตกคืนวันที่สิบสี่เนี่ยก็คือเอ่อห้าทุ่มของวันที่สิบสี่เนี่ย เจอน้ำแข็งแล้ว แล้วก็ เอ่อเรือเนี่ยได้โดนน้ำแข็งไปแล้ว แล้ว พอเรือ damage เนี่ยตั้งแต่เที่ยงคืนเนี่ยกัปตันก็คือสั่งให้ผู้หญิงขึ้นเรือ ขึ้นเรือชูชีพเลย แล้วก็ค่อยๆ lifeboat lifeboat ค่อยๆออกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดไปเรื่อยๆจนถึงช่วงเวลา เอ่อ ตีสอง ตีสอง โอ้ตีสองนี่คือเรือหักครึ่งแล้ว ตีสองเรือหักครึ่งแล้วนั่นไง ค่อยๆลงไปแล้วน่ะ อ๋อเขาให้เรานั่งดู เนี่ยค่อยๆค่อยๆออกค่อยๆออกไปเรื่อยๆอันนี้คือรายชื่อรายชื่อของผู้โดยสาร First Class ที่รอดจะอยู่เป็นรูปอยู่บนเรือ แต่ว่าคนที่ไม่รอดเนี่ยก็จะอยู่ข้างบน ไม่ใช่ไม่ใช่สิไม่ไม่ใช่ไม่รอดสิ ไม่สามไม่สามารถออกมาจากเรือได้ อยู่ข้างบนซึ่งอยู่ข้างบนเยอะมาก ที่บอกว่ามันคือครึ่งต่อครึ่งเลยอะเรือเนี่ยมีอยู่กี่ลำเอง เรือมีประมาณสิบแปดลำ เรือชูชีพมีสิบแปดลำ แต่ดูคนดิ
ตกลงเรือชูชีพมีแค่แปด
สิบแปดลำ แต่ดูคนที่แบบไม่ได้ขึ้นเรือมาเต็มเลย
ข้างบนนั่นคือรายชื่อคนที่ไม่ขึ้นเรือ
อือฮึ ข้างบนคือรายชื่อของคนที่ไม่ได้ขึ้นเรือ ข้างล่างคือคนที่ได้ขึ้นเรือแล้ว แล้ว ไม่ได้ขึ้นเรือชูชีพมาด้วย
พนักงานไม่มีสิทธิ์ได้ขึ้นอยู่แล้ว
นี่ไงได้ขึ้นมาบ้าง ได้ขึ้นมาบ้าง ลองว่า
ใต้ท้องเรือ
โนใต้ทะเลว่าตอนเนี้ยไททานิคอยู่ยังไง มีอะไรอยู่ในท้องทะเลบ้าง ก็จะมีจาน
อุ้ยเสียวอ่ะ
มีเศษจานเนี่ย นี่คือที่เขาไปดำน้ำดูไงว่า ข้างล่างเรือไททานิคเป็นไงบ้างแล้ว
ตรงนี้เนี่ย
ป่ะ
เสียวอ่ะ
ไททันไงที่ลงไปดูอ่ะ
เดินหมุน
ข้างล่างจะเป็นทราย
เดิน
ชุดของคนที่ลงไปใน เรือดำน้ำที่ไปดู ไปดู ไททานิคนะครับผม
เปิดโผล่ขึ้นมา
มันกู้ขึ้นมาไม่ได้แม่
ใหญ่
มันใหญ่แล้วมันก็เก่ามากแล้ว แล้วก็แบบ มันก็จะขึ้นมาก็จะพังอีกรองเท้ารองเท้ายังลอยอยู่เลยอะ รองเท้าของคน ยังลอยอยู่เลย มันถึงเป็นเรือที่ดังที่สุดในโลกอะเนาะ คือทุกวันนี้คนก็ยังไปดูยังไปอะไรอยู่
ด้วยนี่ใช่ไหม
นี่คืออัญมณีที่โต๊ะใส่ แต่ว่า เขาเหมือนแบบมันคือเพชร
อยู่กับตัวเขาเหรอ
เข้ามาโซน โซนที่เป็นหนังแหละ ว่าหนังเนี่ย เขาทำยังไงนู่นนี่นั่นเนี่ย นี่ไง เงินในหนัง เจมส์คาเมรอนนะครับผมผู้สร้าง เจมส์คาเมรอนเป็นคนที่ลงไปดูไททานิคใต้น้ำ หลายครั้งมาก
เนี่ยรูปภาพ ที่เขา ที่เขาว่าที่แจ็คมันว่า
นี่ไงชุดแจ็คกับโรสแม่ นี่คือชุด ชุดสุดท้ายปะ
สายที่ไป
ในน้ำปะ ใช่แบบใช่แต่มันคือชุดสุดท้ายปะชุดที่ชุดที่จมน้ำแล้วปะ หรือว่าไม่ใช่
ชุดชุดที่เขาเต้นรำอะไรกัน นี่
นี่ไงกัปตัน กัปตันหมีน้อย
อ๋อ
เป็นไงบ้างความรู้สึกสองคน
เต้น
ตื่นเต้นเหรอสนุกไหมชอบไหม
ก็ดีครับ
ดีเหมือนเราได้อยู่ในเรือไททานิคเอง
ใช่ไหมแม่ชอบดูแม่ชอบหนังเรื่องนี้มากใช่ไหม
ชอบดูสิบรอบ
ดูสิบรอบยี่สิบรอบ
กำลังกำลังจะดูรอบใหม่อีกแล้ว
พามาดูเรือห้องจริงเลย แล้วก็จบไปแล้วนะครับผมวันนี้สำหรับการมาเที่ยว ไททานิค Titanic Exhibition นะครับผมก็ชอบแม่ชอบพ่อชอบก็ สนุกดีเนาะได้มาดู เหมือนเข้าไปอยู่ในหนังอีกรอบหนึ่งก็โอเคเดี๋ยวว่ากันเจอกันครับผม ไปเลย